นี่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 อย่าดื้อ
สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ
จ้า
มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่เนาะเนาะครับเอฟ
พี่อมพี่อมใส่
ซี
จ้ะ
ปาก
เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีครับงวดนี้ฝันดีหลายว่าซั่นครับฝันว่ามีคนมาเขียนเลขใส่ฝ่ามือแม่นบ่ครับคุณแม่
แม่น
ตัวสีแดงจึ่งครึ่งเลย
แม่น สีแดงจึ่งครึ่งเลย สี่ตัว
เขียนสี่ตัวบ่เป็นสามตัวนะครับเอฟ
อ๋อสี่ตัว
ซี สี่ตัวแดงจึ่งครึ่งเนาะครับเอฟ
อือ
ซี แบบนี้ต้องเป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นล่ะครับ เอฟ ซี เนาะนี่ก็อยู่ในบ้านล่ะครับมาถึงแล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิพามาสอบถามแม่เนาะของเฮาครับว่าได้ยินเสียงคนมาขอฝ่ามือยื่นฝ่ามือมาให้มาเขียนเลขให้นี่สิเป็นสี่ตัวนี่สิเป็นตัวใดครับไปรับชมกันครับสวัสดีครับแม่เนาะครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะแม่หนัอสวัสดีค่ะ
บแม่เนาะครับ เอฟซี
อือฮึ
มาหาแม่เนาะแล้วครับมาปกตินี่ไปฟอกเนาะครับเนาะคุณแม่เพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงครับเพิ่นไปฟอกไตครับ
จ้ะ
เอฟ ซี มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเด้ครับฝันแนวใดล่ะครับคุณแม่เว้าสู่ฟังหน่อยครับ
ฝันว่าเขาเขียนใส่มือให้ สี่ตัว
แม่นผู้ใดเขียนเลขให้ครับ
ก็จัก คันจักแม่นไผ บ่ บ่ บ่จื่อคนดอก แต่ว่าเขามาเขียน ข้อยสิเขียนใส่มือให้เจ้า
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
บ่จื่อคน
ผู้หญิง
คะ แม่หญิง
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สี่ สี่
เดี๋ยวเดี๋ยวครับคุณแม่คนรู้จักกันบ่ครับเสียงอะน่ะกะว่า
บ่ บ่จัก
ฮ้วย
แต่ว่าเขาเขียนใส่มือให้
สิเป็นดวงวิญญาณแหล้วซั้นเนาะ
สิแม่นแหล้วคือ
แต่บ่เห็นคนเห็นแต่ปากกาเขียนบ่ครับ
แม่นแม่น
ได้ยินเสียงบ่คะ
อือ ได้ยินเสียง
อืม
แต่ว่าเขา เขียนใส่มือให้สี่ตัว สี่ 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 มีแต่เลขสี่
ฮ้วยสี่สี่ตัวเลย
สี่สี่แม่น สี่ สี่ตัวเลยจักสิแปลว่า
โอ้
สี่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 
จั่งใดบัดนี้ แม่น
ฮ้วย
สี่สี่โตว
ก็สิสี่สี่เท่านั้นนะครับ
แม่น
ก็กัน
เนาะ
<laughs> เนาะ
สี่มันก็เป็นสองได้เด้ค่ะ กันสองสี่นำเพราะว่าสี่มันหลายตัวสี่สี่สี่แล้วก็สองสี่
สี่สี่สี่
อือ
แล้วเขียนว่าเอาเว้าใหม่เบิ่งครับคุณแม่เอาตัวใดกันแน่ว่าใหม่เบิ่ง
สี่ มีแต่สี่ สี่ สี่ตัว
เลขสี่
เลขสี่
อ้าว
สี่สี่
เลขสี่สี่โตว
เขียนใส่มือให้
ครับเลขสี่
แดงจึ่งครึ่ง
ครับแดงเลย
อือแดงจึ่งครึ่ง
อ่าเขียนสี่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 ตัวนั่นล่ะครับ
สี่สี่สี่ตัว
อืม
กันสองสี่ไว้นำเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันมักจะเป็นแนวนี้ค่ะบ่าวแอมเลขสี่สองตัวมันมักจะมีสอง
จ้ะ
เอาซั้นแล้วแต่ทองมีสามดาวครับ
สองสี่ กันไว้นำ
เอาแล้วแต่เพิ่นซั้น
ค่ะ
นะครับเนาะแล้วแต่สิแปลล่ะครับแต่บ่าวแอมนี่ว่ามันก็สิสี่สี่แหล้วครับแนวนี้
อืม
เนาะครับ เอฟ ซี จั่งใดอีกครับบาดนี้เป็นเสียงผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่มก่อนนะ
กลางกลางคนนี่ล่ะว่าข้อยสิเขียนเลขใส่มือให้เจ้า
วัยกลางคน
สี่ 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 สี่ตัว
อืมบ่เห็นหน้าเห็นตาเลย
บ่บ่
เพิ่นเขียนอยู่ไสล่ะครับกะว่า
เขียนอยู่เรือนนี่ล่ะ
เขียนใส่ฝ่ามือ
เขียนอยู่ในบ้านเรานี่
ใส่ฝ่ามือนี่
เลยแม่นบ่คะ
สี่ตัว
เขียนใส่ฝ่ามือสีแดงจึ่งครึ่งเลย
แม่น
นี่ล่ะเพิ่นมาให้โชคแล้วครับ อาจสิมาสี่สี่ก็ได้เนาะครับเนาะหรือว่าสองสี่สี่สอง
เขียนใส่อยู่เรือนบ้านเลขที่เท่าไหร่คะบ้านเลขที่
เจ็ดสิบสามนี่ล่ะ
บ้านเลขที่เจ็ดสาม
บ้านเลขที่เจ็ดสิบสาม
แม่น
เกี่ยวอยู่บ่คะบ่าวแอมหรือจั่งใด
มันก็บ่เกี่ยวหรอกครับ
มันก็เกี่ยวเนาะ
บ่เกี่ยวแล้วค่ะเนาะ
บ่เกี่ยวหรอกครับเพราะว่าเพิ่นเขียนให้แล้ว
อืม
เพิ่นเขียนให้แล้วครับ
แม่น แต่ว่าก็กันสองสี่ไว้นำเพราะว่าสี่มันหลายตัวมันอาจจะเป็นสองสี่ก็ได้
แล้วแต่ครับเนาะมักก็ลองเบิ่งครับคันถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังครับ
แม่น
เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับงวดนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ครับฝันแนวใดอีกครับแม่เนาะครับบัด
บ่ฝัน ฝันส่ำนั้นล่ะ
ฝันซ้ำนี่
แม่น
อืมครับฝันซ้ำนี่เด้อครับเป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนั่นล่ะมาบอกเลขครับ
อืม
สิ่งลี้ลับเนาะครับ เอฟ ซี เฮาแนมบ่เห็นเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
ครับโอ้ดีหลายครับขอบคุณหลายๆครับคุณแม่เนาะครับ
อืม
ขอบคุณค่ะคุณแม่หนอขอบคุณ
สวัสดีครับ ครับไป
จ้า
ค่ะ
เบิ่งตัวเลขกันครับ ครับผม เอฟ ซี ตัวเลขของแม่เนาะครับสี่สี่สี่เนาะครับเนาะหรือว่าสองสี่สี่สองก็กลับกันนำจักหน่อยครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับขอให้มีโชคใหญ่กับแม่เนาะครับ เอฟ ซี มื้อนี้ครับบ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขาย
ครับ
ทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ